สวัสดีค่ะ วันนี้มีสครับผิวที่ใช้แล้วชอบมากๆ ต้องซื้อมาตุน นี่เลยค่ะ ลีกาโน่เกลือสปาสูตรมะเขือเทศ
เนื้อสครับของเขาเนียนละเอียดไม่บาดผิว ช่วยให้ผิวขาวสวยเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของเกลือสปาทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดชื่น ใช้ตอนผิวเปียกหมาดๆเวลาอาบน้ำ กลิ่นหอมสมุนไพรและผลไม้ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้หลงรักผิวตัวเองมาก คือเนียนนุ่ม จากไม่ค่อยได้ใส่ชุดโชว์แขนตอนนี้เวลาใส่มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถไปซื้อตามกันได้เลยนะคะ ลีกาโน่เกลือสปาตัวนี้เลยค่ะ เขามีหลายสูตรด้วยนะ